สวัสดีค่ะนี่จะพา เอาเอาใหม่
เอาเลยเลยโอเค โอเคอ่ะ
เอาใหม่ได้ไหม
เอามาเอามาเอาพ่อจะนับนะสามสี่โอเค
สวัสดีค่ะน้องมิลานะคะสวัสดีพี่ๆน้องๆนะคะวันนี้จะพาไปดูบ้านแล้วก็สวน
โอเคเราไปดูสวนทุเรียนของน้องมิลากันเลย
ตรงนู้น
ไป
ขั้นแรกไปตรงนู้นก่อนค่อยค่อยมาดูในบ้านใหม่
ไหนสวนทุเรียนของน้องมิลาอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้ว
ตรงนี้ยังไม่เกิด เมื่อจะออกลูกตอน หน้าร้อน
คาดว่ามันจะออกลูกตอนไหน
หน้าร้อน
หน้าร้อนใช่ไหม
อืม
อ๋อ นี่ไงนี่ต้นทุเรียนของน้องมิลา อืม ตอนนี้ก็ไม่ได้ตัดหญ้าเลย หญ้าค่อนข้างรกหน่อย เนื่องจาก ยังไม่ว่างตัดหญ้า น้องมิลาได้ใส่ปุ๋ยไหม
เห็นไหม
ไปดูอะไรต่อ
จะพาไปดูตรงนู้น
โอเค เลย
โอ้ยคันอ่ะ
มดกัดเหรอ
ไม่ได้ ย่านะ เนี่ย อุ้ย
ปั๊มน้ำไม่ต้องกลัว
ตกใจอ่ะนี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำของเรานะคะ
มารีวิวสวนหน่อย มันมีอะไรอีก
พอเมื่อกี้หนูเจอ หนูหนูเจอแมลง อะไรไงนะแมลงต่อยทาก
อ๋อ มันมันกัดไหม
ไม่กัด มันน่ารักมันตัวเล็กสีแดง
เอาพาเดินชมสวนหน่อยมีอะไรบ้าง
ตรงนี้คืออะไรพ่อ
หนูว่าบอก ท่านผู้ชมสิ
รู้ <laughs> นี่คืออะไรพ่อ
มันคือ
ที่รดน้ำ
ใช่แล้ว ไหนมีอะไรอีก
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยเปียกหน่อย
มันเปียกเหรอ
อืมมันเปียก
มันกินอะไรอ่ะ
ส้มตำเผ็ด
เผ็ดไหม
เผ็ด ตอนนี้คือต้นอะไรพ่อ
ต้นลำไย แต่มันยังไม่ออกลูกนะ
อ๋อรู้ตรงไหน
มันเพิ่งเกิดเพิ่งโต
อ๋อเพิ่งโตใช่ไหม มาดูตรงนี้กัน ตรงนี้ก็คือ กล้วยดิบนะ นี่ก็เป็นกล้วยอีกแล้วนี่ก็เป็นกล้วยนี่คืออะไรพ่อต้นอะไร
ต้นมะฮอกกานี
<laughs> ที่แปลกจัง อันนี้ อันนี้คือหัวทุนี่คือหัวที่พ่อ นี่คือหัวสับปะรดที่พ่อตัดออก
มันคือบ่อขยะเปียก
ใช่ไหม
ไว้ทิ้งเศษอาหาร
ใช่ มีใบไม้ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เราชอบเล่นกัน อันนี้ตรงนี้ก็เป็นต้นกล้วยเหมือนกันเริ่มจะเปื่อยแล้ว
งั้นมันเหี่ยวจังอ่ะมิลาไม่รดน้ำเหรอ
ไม่รดน้ำแม่ อันนี้คือ นี่เขาเรียกว่าดอกอะไร
ไม่ถูกพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ ต้องไปถามยายนะตรงนี้ล็อกเหมือนกันนะ อุ้ย
ไหนเวลาจะโชว์ท่านผู้ชมอีกบ้าง
ต้นนี้เคยมีดอกไม้ชื่อว่าดอกไม้แก้ว
ไหนต้นไหนอีก ไหนมิลาประทับใจมุมไหนเป็นพิเศษบ้าง
ตรงนู้น
ตรงนู้นเหรอ อ่ะโชว์สเต็ปให้ท่านผู้ชมสักหนึ่งชุด
เธอจะเต็บอะไรบ้าง
สเต็ปหนูเต้นอ่ะ
ไม่เอา แต่เด็กมีแบบนี้
ฮะ
แล้วก็แบบนี้
อ๋อ
เออ แค่นี้เอง
โอเค
ตรงนู้นจะมี ที่เล่นด้วยนะ
ที่เล่นอะไรเหรออ่ะไปไป
แฮมเบอรีนไง ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้อะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็จะเป็น ดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็จะมีใบไม้มันเริ่มเหี่ยวแล้วเพราะว่าหนอนมันมากัด เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นด้วยนะ นี่ไง
นี่คือต้นอะไรอ่ะ มันคือต้นอะไรเหรอมิลา
มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้
หืม
อันนี้อันนี้คืออะไร
เยอะแยะเลย นี่ของตา
นี่ไง ต้นไม้ อู้ นี่ก็เป็นต้นไม้ไปดูตรงนี้กันเถอะ หนูเคยมากับตาด้วยนะ
อ๋อ
เออที่ตามาตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ ก็จะถูกกัดนิดนึงอันนี้ก็เล็กเหี่ยวแล้วนี่ ถ้าเราจะเปิดเราต้องถอดอันนี้ออกก่อนไม่ คิดว่าผีหลอก ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้เหมือนกัน
ไหนต้นอะไรบ้าง
ไม่รู้ส
ไม่รู้จักิชื่อพ่อก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน
อุ้ยเหี่ยวมาก
ใช่แล้วไม่ได้รดน้ำ
นั่นเล็กมากเลยพ่อเพิ่งเกิดหรือเปล่า
อืม
เพิ่งโต เพิ่งโตนิดนึง อันนี้อันนี้ ถูกนอน ถูกนอนมันกัดตรงตรงนี้มันก็เลยเหี่ยว
อ๋อ
แต่ยังไม่ค่อย เป็นเท่าไหร่ โอ้ยขนนกด้วยเออ มีคนมาทำอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็จะรก นี่คือมอไซค์เก่า แล้วนี่ก็คือสระน้ำเก่า
มันพังแล้วมันรั่ว
ใช่ต้องพ่อจะพ่อจะซื้อให้ใหม่นะลืมลืม
ลืมอะไรบ้าง
ลืมนี่
อ๋อนี่เหรอ
จะเล่นให้ดูนะ
นี่คือของเล่นหนูนะ
ใช่มันพังแล้วนะแต่ว่ามันยังกระโดดได้อยู่ แล้วก็เห็นแฮมเมอรีนใหญ่มากแล้วเด็ก แล้วเด็กน้อยกระโดดกับพี่เขาโอ้ยยายแมงมุมพ่อ
เป็นไรอ่ะ
ยายแมงมุมอ่ะ
แมงมุม
ยายแมงมุมพ่อหนูไปโดนแล้วหนูจะเป็นอะไรไหมล่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกถ้าหนูเป็นสไปเดอร์แมนล่ะ
หนูเคยโดนพิษใยแมงมุม มันหนูโดนตรงนี้
โดนกัดนะเจ็บไหมล่ะ
แล้วเด็กเขาก็ แล้วแฮมเบอรีมันใหญ่เลยตอนนี้มันแกวกใหญ่แล้วเด็กก็หล่นเข้าไปอย่างนี้เลย
เออมันหักนะระวังโดนนะ
แล้วหนูเคยเห็น เห็นหมอผีด้วย เขาบอกว่า เขาอยู่ที่จังหวัด รัตนาไม่รู้ว่าเขาอยู่จังหวัดอะไร
ไหนหมอผีนะ
ใช
หมอ่ผีจากไหน ทำไมได้ไปรู้จักหมอผี
เขา เขารู้หนูไม่รู้จัก หมอปลามั้ง
หมอปลาปลาอะไรปลาช่อนปลาดุกปลาสวาย
ใช่ หมอไปไม่ใช่หมอช่อนบดุก แล้ว
เอาไปรีวิวหน่อยยายได้อะไรไปรีวิว
แล้วแล้วเขาก็จะเรียกรัตนาว่าแล้วเขารัตนาก็จะว่าว่าไง เราจะไปดูหมาเราซนมากเลย
เอารีวิวหมาสิอ่ะ รีวิวตัวดำ
มีมันอะตัวดำอย่ามาแย่งกัน
พอแล้ว สุกยังอ่ะยายตัวเนี้ย อุ้ย
ดำยางตัวดำอย่ายุ่งค่ะ
นี่ไง น่ารักไหมน้ำ เปียกเลย
เตะมันเตะมัน
ไป
อุ้ย
อย่ามายุ่งกับยาย
เอารีวิวถั่วดำหน่อย
นี่ หมา
เธอต้องบอกลูกว่าอันไหนตรงไหนมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
หมาพี่สี ดำ
โอเคอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
เอ้า
ลาท่านผู้ชมไปก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันตอนต่อไป
บ๊ายบาย
ไปยังไงล่ะ
สวัสดี ลากัน
สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่
พรุ่งนี้
เอาเต้นสักหนึ่งสเต็ป
เดี๋ยวแม่เปิดเพลงให้ เอาเพลงอะไร
ไม่ต้องเอาเพลง
เอาเลยจะเต้นยังไง
ใจ ในหัวใจมีดนตรี
มาตรงนี้มาอยู่ตรงนี้เพื่อจะไปไกล
ไม่เอา
โอเคแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย